มีน้อง inbox เข้ามาถามแต่ว่าตอนนี้ไม่มีรายได้ ตกงาน เพราะว่าพิษจากโควิดทำให้ทางบริษัท ต้อง ยกเลิก การจ้างงาน น้องก็เลยถามว่า หนูจะต้องทำยังไงพี่ ตอนนี้หนูไม่มีเงินเลี้ยงลูก แต่ก็เลยคิดว่าใครหลายๆคนอาจจะเจอวิกฤตนี้อยู่ ก็คือว่างงานไม่มีงานทำ หรือไม่มีรายได้ หรือบางคนอาจจะมีกิจการของตัวเองแล้ว กิจการไม่ดีเหมือนเดิม แต่ก็เลยว่าเฮ้ย ตอนนี้นะอาชีพที่ work ที่สุดนะคะสำหรับยุคโควิดอย่างเงี้ยนะ ก็คือการทำออนไลน์ มัน work ที่สุดอะเพราะว่าเราไม่ต้องออกจากบ้าน ไม่ต้องไปเสี่ยงติดโควิด คือทำตอนไหนก็ได้ ขอแค่มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง กับอินเทอร์เน็ต แล้วแต่ก็เชื่อนะว่าทุกคนมีโทรศัพท์ มีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว ไม่งั้นก็คือดูคลิปนี้ไม่ได้จริงปะเพราะฉะนั้นนะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากมีรายได้เพิ่ม อยากหาอาชีพเสริมจากอาชีพหลัก หรือไม่มีงานทำ หรือแม้กระทั่งไม่มีต้นทุน คุณสามารถทำออนไลน์ได้ เดี๋ยวแต้มจะเอาเทคนิคการทำออนไลน์มาสอน ว่าถ้าไม่มีทุนสักบาทเลยเนี่ยแต่มีโทรศัพท์กับอินเทอร์เน็ตเนี่ยทำยังไงถึงจะขายออนไลน์ได้ ทำยังไงถึงจะขายดี หรือถ้าเกิดว่าใครที่ทำออนไลน์อยู่ตอนนี้แล้ว ก็สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ แต่อยากให้คุณพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ อย่ามัวแต่นั่งบ่น เพื่อนในเฟซแต่นะ ลงเฟซทุกวันเลย เมื่อไหร่โควิดจะหาย เมื่อไหร่โควิดจะไป เมื่อไหร่ฉันจะได้ทำงาน คือรออะ แต่ไม่รู้ว่ามันไม่มีคำตอบอะคุณเที่ยวปะ คือมันไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าโควิดจะไปเมื่อไหร่ เมื่อไหร่โควิดจะหายจากโลกนี้ มันไม่มีใครรู้เลยว่ามันอีกนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นแต่ก็เลยไม่อยากให้ทุกคนรอ ไอ้ช่วงที่ วิกฤตอย่างนี้เนี่ย ให้ลองมาแบบ มีรายได้ให้กับตัวเอง วันละ400-500ก็ยังดี ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ดีกว่านั่งบ่น บ่นคนนั้น <laughs> บ่นคนนี้ บ่นโควิดเมื่อไหร่จะไป เมื่อไหร่โควิดจะหาย มันเสียเวลา แล้วทุกครั้งที่บ่นน่ะ คุณรู้ไหมว่ามันทำให้คุณเสียพลังงาน แล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบห่อเหี่ยว กำลังใจคุณลดลง เพราะฉะนั้นนะคะ เปลี่ยนความคิด พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส หันมาทำออนไลน์ ในช่วงที่ว่างๆ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาก็มาเรียนรู้ จะได้มีเงินเพิ่มขึ้น ได้มีรายได้เพิ่มขึ้น จะได้มีเงินเลี้ยงครอบครัว แต่จะบอกนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ตั้งใจทำออนไลน์จริงๆอ่ะ เขารวยเป็นล้านๆเลยนะคะ อย่างพิมรี่พายเงี้ย เขาทำออนไลน์เขารวยเป็นร้อยล้านเลย เห็นปะเพราะฉะนั้นคุณก็ทำได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ ก็คอมเมนต์เข้ามาถามในคลิปนี้ละกัน เดี๋ยวแต้มจะเข้าไปตอบ หรือถ้าใครอยากให้เพื่อนๆเข้ามาทำออนไลน์ หรือว่าให้พี่ให้น้องอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาทำออนไลน์ด้วย ก็แชร์คลิปนี้ไปให้เขานะคะ เขาจะได้เข้ามาดูด้วย จะได้ ช่วยกันน่ะ ทุกคนจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย การทำออนไลน์นะ ไม่ได้จำกัดอายุนะคะ คุณจะ40 50 60ทำได้หมดเลย แม้กระทั่ง70 80ก็ทำได้ คนเกษียณทำเยอะแยะ อาชีพไหนก็ทำออนไลน์ได้ ไม่ใช่ว่าแค่ขายของนะ แม้กระทั่งคุณ อาจจะเปิด สอนพิเศษ สอนกับสิ่งที่คุณถนัด อย่างเช่น คุณเก่งเรื่อง ภาษาอังกฤษ คุณก็สามารถเปิดออนไลน์สอนภาษาอังกฤษได้ แต่เพียงแค่คุณรู้เทคนิคแค่นั้นเองว่าทำยังไง คนถึงจะรู้ว่าคุณ สอนพิเศษเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแต้มจะเอาออนไลน์มาสอน คลิปนี้สวัสดีค่ะ